ในเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด กันยา ปี สองพันหนึ่ง ในมหานครนิวยอร์กก็ตื่นขึ้นในเช้าที่สดใส อากาศก็เย็นสบาย หลังฤดูร้อนกำลังจะผ่านไป ท้องฟ้าก็แทบจะไร้เมฆ รถแท็กซี่ก็วิ่งเต็มถนนไปหมด วอลล์สตรีทก็คึกคักเหมือนในทุกเช้า เด็กนักเรียนขึ้นรถบัสเพื่อจะไปโรงเรียน พนักงานออฟฟิศก็เร่งรีบเพื่อเข้าทำงาน และที่เด่นตระหง่านอยู่กลางเมืองก็คือตึกแฝด World Trade Center สัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ทุกอย่างดูเหมือนเป็นเช้าที่แสนธรรมดา แต่ในเวลาเดียวกันเครื่องบินโดยสารสี่ลำถูกยึดโดยผู้ก่อการร้าย อัลเควดา และกำลังมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายที่กำลังจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล และในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เครื่องบิน American Airlines Flight ที่ สิบเอ็ด พุ่งชนเข้าที่ตึกเหนือของ World Trade Center อย่างแรง และแรงระเบิดรุนแรงจนทำให้ผู้คนในแมนฮัตตันถึงกับช็อกไปตามๆกัน และข่าวด่วนก็ออกอากาศในทันทีไปทั่วประเทศ ภาพควันดำพวยพุ่งออกจากตึกที่สูงกว่า สี่ร้อย เมตร ผู้คนยังคิดว่านี่อาจเป็นเพียงอุบัติเหตุ เครื่องบินอาจจะหลงทาง หรืออาจจะมีปัญหาทางเทคนิคที่เลวร้ายที่สุด แต่ความคิดนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน ในเวลา เก้านาฬิกาสามนาที เครื่องบินของ United Airlines ไฟที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้พุ่งชนตึกใต้ต่อหน้ากล้องถ่ายทอดสด และโลกทั้งใบก็ได้หยุดนิ่งลง และทุกคนก็ได้รู้ว่านี่มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือการโจมตี ผู้ประกาศข่าวถึงกับพูดไม่ออก ภาพผู้คนยืนเงยหน้ามองท้องฟ้า ร้องไห้และกรีดร้อง บางคนถึงกับล้มทั้งยืน เพียงเพราะว่าไม่เชื่อสายตาของตัวเอง และภายในตึกนั้น ผู้คนที่ติดอยู่ชั้นบน ส่งข้อความและโทรหาครอบครัว และบางคนก็พูดเพียงว่าฉันรักเธอ แล้วก็ตัดสายไป บางคนก็ฝากให้ดูแลลูกๆต่อ เสียงโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเหล่านี้ยังถูกเก็บบันทึกไว้ และกลายเป็นเสียงที่เจ็บปวดที่สุดของวันนั้น ส่วนด้านล่างของตึกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและตำรวจนับร้อยก็วิ่งสวนขึ้นตึก พวกเขารู้ว่ามันอันตราย แต่ก็ยังขึ้นไปเพื่อช่วยชีวิตคนแปลกหน้าที่พวกเขาไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ และภาพนั้นก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญในวันที่มืดมิดที่สุด และแล้วครับ โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ก็มาถึง ในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ตึกใต้ถล่มลงมาในพริบตา หลังจากถูกไฟไหม้อยู่เพียง ห้าสิบหก นาที ฝุ่นและควันกลืนกินทั้งแมนฮัตตัน ผู้คนวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เสียงกรีดร้องปะปนกับไซเรน และเสียงของตึกถล่ม ก็กลายเป็นเสียงที่หลอกหลอนของชาวนิวยอร์กไปตลอดชีวิต ใน ยี่สิบเก้า นาทีถัดมา เวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปด นาที ตึกเหนือก็ถล่มลงมา ภาพนั้นถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลก ชั่วขณะนั้น นิวยอร์กดูเหมือนเมืองที่ถูกโจมตีด้วยระเบิดนิวเคลียร์ แต่แล้วมันก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้น เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ด นาที เครื่องบิน American Airlines Flight ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้พุ่งชนเพนตากอน หัวใจของกองทัพสหรัฐ ความเสียหายรุนแรง คนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชีวิต เสียไปในทันที ส่วนเครื่องบินลำสุดท้าย United Airlines ไฟที่ เก้าสิบสาม ผู้ก่อการร้ายได้ตั้งใจพุ่งชนเข้าทำเนียบขาวหรือรัฐสภา แต่ว่าผู้โดยสารก็ลุกขึ้นสู้ หลังจากได้ยินข่าวว่ามีการชนตึกในนิวยอร์ก พวกเขาเหล่านั้นไม่ยอมให้แผนนี้สำเร็จ คำพูดสุดท้ายของชายคนหนึ่งคือ Let roll และเครื่องบินลำนั้นก็ได้ตกลงกลางทุ่งเพนซิลเวเนีย และเหล่าผู้กล้าที่อยู่บนเครื่องก็ได้หยุดการโจมตีครั้งที่สี่ไว้ได้ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตทั้งหมดบนเครื่องลำนั้น ภายในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมง เครื่องบินโดยสารทั้งสี่ลำ ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอาวุธ ทำลายชีวิตผู้คนนับพัน และเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล แล้วใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังล่ะ แล้วชื่อที่ถูกกล่าวขึ้นในทันทีก็คือ โอซามาบินลาเดน ผู้นำก่อการร้ายอัลกออิดะห์ มันคือเครือข่ายที่สร้างขึ้นจากสงครามอัฟกานิสถานยุค แปดสิบ บินลาเดนมองว่าสหรัฐอเมริกาคือศัตรูหมายเลขหนึ่งของโลกอิสลาม เขาเชื่อว่านี่คือสงครามศักดิ์สิทธิ์ หรือจิฮัส หลายปีก่อน เก้าทับสิบเอ็ด เขาเริ่มวางแผนส่งคนไปเรียนการบินในสหรัฐอเมริกา ฝึกใช้มีดพกเล็กๆ และคัตเตอร์ที่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ในยุคนั้น บินลาเดนได้ใช้ช่องโหว่เล็กๆ ของระบบความปลอดภัยสนามบินที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในโลก กลับกลายเป็นประตูสู่วินาศกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และในวันนั้นโลกทั้งใบก็หยุดนิ่งลง ภาพตึกถล่มถูกถ่ายทอดสด ผู้ชมหลายพันล้านคนทั่วโลกก็ได้ชมพร้อมกัน ตลาดหุ้นของสหรัฐก็ได้ปิดทำการไปหลายวัน เศรษฐกิจของโลกก็ช็อก สายการบินทั่วโลกเสียหายมหาศาล ความหวาดกลัวแพร่ไปทั่วทุกมุมโลก และผลกระทบครั้งนี้ก็ได้ลุกลามมากขึ้น สหรัฐอเมริกาได้ประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้าย บุกอัฟกานิสถานไล่ล่าตาลีบัน และอัลเกดา และต่อมาก็ได้บุกอิรักในปี สองพันสาม สนามบินทั่วโลกเปลี่ยนมาตรการใหม่ทั้งหมด และ ที เอส เอ ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้น การตรวจที่เข้มงวดมากขึ้น ห้ามนำของเหลวขึ้นเครื่องบิน โลกหลัง เก้าทับสิบเอ็ด ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง ชาวมุสลิมและอาหรับในอเมริกาก็ต้องเผชิญกับการโดนเหยียด และการถูกมองด้วยความหวาดระแวง แม้จะไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายก็ตาม เก้าทับสิบเอ็ด ไม่ได้แค่สร้างสงครามระหว่างประเทศ แต่มันยังสร้างความแตกแยกภายในสังคม ครอบครัวของผู้สูญเสีย เด็กหลายพันคน ได้เติบโตมาโดยไม่มีพ่อไม่มีแม่ คู่รักหลายพันคนต้องใช้ชีวิตโดยไม่มีคู่รักอีกต่อไป และทุกปีพวกเขายังคงกลับมาที่กราวซีโร่เพื่อวางดอกไม้และจุดเทียนระลึกถึงคนที่จากไป มันมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ แต่ความทรงจำนั้นอ่ะมันยังคงชัดเจน ตอนนั้นอ่ะผมยังเด็กอยู่เลย เก้าทับสิบเอ็ด ไม่ได้แค่ทำลายตึกสูงในนิวยอร์ก แต่มันทำลายความรู้สึกปลอดภัยของทั้งโลก โลกหลัง เก้าทับสิบเอ็ด คือโลกที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความไม่ไว้วางใจ และสงครามที่ไม่รู้จบ และนี่ครับ คือวันที่โลกเปลี่ยนไปตลอดกาล เก้าทับสิบเอ็ด และนี่คือช่องเสือก ช่องที่จะไปเสือกทุกๆเรื่อง แล้วมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง วันนี้ต้องลาไปก่อน หวัดดี